มาเก็บกันครับ แกะ แกะถั่ว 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 ถั่วพู แกะถั่วพูเอาไปเพาะ แกะถั่วพูเอาไปเพาะ เอาไปเพาะ อืม แสดงว่าเม็ดมันจะมีเม็ดอ่อนเม็ดแก่เนี่ย เนี่ยเม็ดแก่ก็จะเป็นดำๆอ่ะ อันนี้เม็ดอ่อนอ่ะ ไม่รู้ว่าจะออกไหมเม็ดอ่อน สีมันจะต่างกัน คัน ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาว ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวเข้าสวน ก็จะคันๆ แกะวนไปครับ แกะวนไปครับ ใครว่างมาช่วยเด้อ เก็บไว้ปลูก ไว้ปลูกถั่วพูกัน ไม่ต้องซื้อเมล็ดพันธุ์ เราก็เพาะเอง เก็บไว้นาน บางทีเก็บไว้นานจนแบบว่า ลืมข้าวแหม จนแบบมันก็ไม่ออกอ่ะ เสียดาย เมล็ดพันธุ์เต็มเลย บวบก็ไม่รู้ว่าจะออกไหม เก็บไว้นานแล้ว ถ้าเราไม่ปลูกต่อเนื่องอ่ะ มันก็จะหมดอายุไง มันไม่ออก เปอร์เซ็นต์การงอกมันลดลงเนาะ เปอร์เซ็นต์การงอกก็จะลดลง